ขีดอยู่บนนี้แหละ เทียบกันดูนี่ไอตัวนั้นน่าจะมีขีดอยู่ ปลายเขาอ่ะเดี๋ยวมาทำมาก็เสมอกัน
มีครับจานขีด
มองเห็นป่ะ
มีครับ
แล้วเราต้องให้จุดที่อยู่บนในตัวขอบเฟืองนั่นแหละเดี๋ยวนะมาดูตรงนี้ขีดมันอยู่ประมาณนี้ นี่ ขีดตรงนี้จะต้องอยู่ตรงจุดที่ตัวถ้วยไหน เนี่ยขาเนี่ย ตัวขานี้จุดก็น่าจะเป็นจุดนี้แล้วแหละ จุดที่เวลาเราใส่เข้าไปอ่ะต้องให้มันตรงกัน
อ๋อถ้าไม่ตรงมันก็ไม่ลงอ่ะพ่อ
ไม่ใช่ไม่ลงมันลงแต่ว่ามุมในการเขี่ยมันจะไม่พอ
อ๋อ
ขาเขี่ยตรงนี้มันจะอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เห็นปะ แล้วเวลาเราเข้าเกียร์ปุ๊บไอขาตัวนี้นะไอนี่เบรกมันไปไหนไม่มีเบรกคลัตช์เหรอ รุ่นนี้ไม่มีเบรกคลัตช์เหรอ แต่แล้วแต่บางรุ่นก็มีบางรุ่นก็ไม่มี ไอตัวนี้เวลาที่เราเข้าเกียร์มันจะมาเขี่ย
ครับ
ตัวนี้ทำให้ตรงเนี้ยซึ่งมันเคยอยู่ตรงกับตัวลูกปืนกดคลัตช์มันอยู่ในหลุมใช่ไหมพอมันมาเขี่ยปุ๊บเนี่ยไอตัวฐานมันขยับมันจะปีนขอดทำให้กดจะตัวคลัตช์ชุดที่สองลงไป
ครับ หลุมหนึ่งนี่ อ๋อเหมือนกับ
ตัดกำลัง
เป็นการกำ
เหมือนกับการกำอ่ะ
ครับแต่เป็นออโต้
ก็คือบีบไอ้เจ้าหน้าแป้นตัวกดคลัตช์ทำงานโดยอัตโนมัติ
ครับ
เพราะไอ้พวกนี้เวลาบางคนเห็นไหมพอมันกดคันเกียร์ลงไปค้างปุ๊บมันจะเร่งรอบแป้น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 ได้
อ๋อ
ที่มันรีดเกียร์
ครับ
แล้วรีดเกียร์มันกดคันเกียร์ไปนิดเนี่ยกดคันเกียร์ก็คือจะทำให้พอกดคันเกียร์ปุ๊บไอ้คลัตช์มันชุดที่สองมันจากชั่วคราว
ส่งตัดกำลัง
ทั้งที่มันอยู่ในเกียร์เนาะ
อืม
เอาไหม
อันนี้วางในต้องระมัดระวังนะพวกนี้ไม่ได้เลยยังจะวาง
อ๋อพ่ออย่างนี้ก็เอาครอบเลยเหรอ
เขาครอบดิ
อะไรนะอะไรมันล็อกไอ้ตัวเนี้ย
ก็ไม่ได้มีล็อกอะไรก็คือคุณต้องเอาตัวลูกปืนลูกไอ้ของชุดโน้นน่ะ
อ๋อมันมีคอคาอยู่กับฝาครอบใช่ไหม
อยู่ที่ตัวฝาครอบ
นี่ เมื่อกี้เห็นอยู่แบบ
สามตัวใช่ไหมพ่อ
ไอ้นี่อยู่ชุดนี้ไอ้นี่คันแรงเหวี่ยง
อ๋อ
พลิกอีกหน้านึงพลิกหน้านึงกลับหน้ากลับหน้ากัน
ผมก็หาไม่เจอมันอยู่
เนี่ยมันอยู่
จริงๆแล้วต้องตรงนี้ต้อง
นี่
ในเนี้ย
สังเกต
อืม
ผมเห็นอยู่แบบ
อืม มันอยู่กับตัวตั้งคลัตช์ใช่ไหม
ตัวไหน อยู่กับซีกโน้นไงเดี๋ยวลูกปืนเนี่ยคุณพลิกขึ้นมา ลูกปืนสามเส้าเนี่ยลูกปืนสามเส้าตรงเนี้ยถ้าคุณใส่
มันจะหล่น
จับไงวะ
อืม
ลูก
โอ้โอ้โอ้โทษครับ
ปืนปกติเนี่ย ลูกปืนจะอยู่ในร่องนี้เนี่ยไม่ลูกปืนสามเม็ดเนี้ยมันจะอยู่ในร่องนี้พอดีแล้วเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บใช่ไหม คันเกียร์เปลี่ยนมา เราขยับแกนเกียร์ขยับแกนเกียร์ก็จะมาขาเขี่ยขานี้มันก็แทนที่ตอนนั้นมันนั่งอยู่ในเบ้ามันที่มันจะ พลาดเบ้า พอพลาดเบ้าพอปีนขอบปุ๊บไอ้เจ้าตัวชุดเนี้ยมันจะกดให้แผ่นกดคลัตช์ยุบเข้าไป
ครับ
ตัดกำลังชั่วคราว เพราะในตรงนี้ขาตรงนี้มีความสำคัญก็คือต้องใส่ ให้ตรง mark แต่ว่าถ้าเกิดรุ่นที่มันไม่มี mark ก่อนหน้านี้รุ่นก่อนนี้ไม่มี mark นะคุณต้องเล็งแบบนี้เลยนะรุ่นแรกเนี่ยคุณต้องเล็งให้ขานี่นะไปที่ชุดนู้นโดยตรงเลย ไอ้รุ่นเก่านี่มันจะไม่มีตัวนี้ คุณต้องเล็งสี่ทะแยงไปที่จุดศูนย์กลางของตัวชุดหน้าแปลนครับ
ครับ
อ๋อนี่มันครอบเข้ามา
นี่ ไอ้นี่คือสกรูที่เราปรับตั้งคลัตช์แต่สกรูตัวเนี้ย
อ๋อ
ถ้าเกิดคุณขันคุณหมุนตามเข็มตัวนี้นะถ้าเกิดคุณหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยไอ้ตัวนี้จะเลื่อนเข้าไปข้างใน
ก็จะมากด ครับ
ถ้าคุณคลายออกตัวนี้จะดันเข้ามาข้างในดันตัวนี้ว่าไปไหนมันจะมายันไอ้เจ้าตัวชุดเนี้ย
ครับ
ชุดเจ้าตัว ตีนผีกดคลัตช์ ใช่ไหมเนี่ยไอ้ตัวนี้เราคุณลองคลายดูดิตัวนี้จะมีการเลื่อนเข้าออก
ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
เลื่อนเข้าออกเป็นการปรับระยะฟรีตัวเม็ดลูกปืนกับตัวหน้าจานเราเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณคลายออกจนตึงมือใช่ไหมคุณคลายตึงมือก็คือมันมาชนในตรงนี้หน้าแปลนนี่พอดี
ครับ
แล้วพอ คุณคลายออกพอตึงมือเสร็จปุ๊บคุณต้องให้มีระยะฟรีอยู่นี่ก็คือต้องหมุนคืนเศษ1/8เป็นเศษ1/4รอบ ให้มีระยะฟรีอยู่หน่อยตรวจสอบระยะฟรีตรงนี้โดยการตรวจสอบระยะฟรีของตัวคันเกียร์
หลวงพ่อขอโทษไม่ใช่ขายเข้าสุดแล้วคลายออกเหรอ
ตอนแรกสุดให้เราขันเข้าสุดก่อนขันเข้าสุดเนี่ยการขันคุณหมุนตามเข็มสุดปุ๊บนะคุณหมุนตามเข็มสุดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะเข้าไปในสุดคือมันจะห่างจากหน้าแปลนตัวนี้สุด ทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเพื่อล้างเกลียว
ครับ
เคลียร์เกลียวให้สะดวกแต่ว่าร้านหลายร้านเนี่ยเขาขี้เกียจหมุนเข้าเขาคลายออกเลย คือจริงๆแล้วในการตั้งเนี่ยมันต้องใช้การคลายออกเข้าไหม
คลายออกสุด
ถามว่า แต่ที่เขาต้องขันข้าวเนี่ยเขาต้องการที่ว่าล้างเกลียวให้มันสะอาดซะก่อน ล้างเกลียวสะอาดเพราะในตอนคลายนี่ก็คือที่มันออกไปจนว่าตึงเนี่ยนะก็คือมันไปชนไม่ใช่เป็นความฝืดของไอ้สิ่งสกปรกที่ค้างอยู่บนเกลียว
คลายออกนี่คัดกลางออกนะ
คลายออกไอ้หน้าแปลนตัวนี้มันจะมาชนตัวนี้ไง
กดลงหุบกัดหุบลง
เนี่ยก็คุณตามหลักโดยทั่วไปปุ๊บไอ้สกรูตัวนี้ใช่ป่ะเมื่อคุณหมุนอยู่กับที่ตัวนี้นะ
ครับพ่อ ครับ ครับ
พอคุณหมุนตามเข็มเนี่ยนี่คือตัวเมียของมัน
ครับ
ถ้าคุณหมุนตามเข็มไอ้ตัวนี้ก็จะเข้า
ครับ
ครับ
คือไม่ลูกปืนเนี่ยจะถอยห่างจากไอ้ตัวนี้ออกมา
อ๋อครับ
ใช่ไหมแต่พอคุณคลายออกคุณหมุนคลายออกไอ้ตัวนี้ก็จะเดินหน้าเข้าไปเดินหน้าเข้าไปหน้าแปลนตัวนี้ก็มาชิดที่ไอ้หน้าแปลนตัวนี้
คลาย คลายออกคลายกลางๆนี่
คลายออกจนตึงมือคลายออกตึงมือก็คือเม็ดลูกปืนก็มาจิ้มอยู่ในร่องตรงนี้เต็มพอดียันชิดพอดี ซึ่งเราปล่อยอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเวลามันร้อนมันจะขยายตัวอีก
ครับ
ใช่ป่ะมันเราต้องให้มีระยะฟรีอยู่นิดนึงเพราะหลังจากคลายออกจนตึงมือเสร็จปุ๊บคุณต้องขันคืนเป็น1/8รอบ ถึงเซน1/4รอบแล้วก็ล็อก
วางไว้ที่โต๊ะเดี๋ยวผมเก็บเอง
แต่ระยะตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ 100% หรอกเพราะว่ามันก็เกิดจากความฝืดของเกลียวความบกพร่องของเกลียวอะไรพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องเช็คจากผลลัพธ์สุดท้ายก็คือไปทดลองกดคันเกียร์ดู
นี่ไว้
ระยะฟรีของคันเกียร์เนี่ยที่กดลงไปแล้วเกียร์เปลี่ยนนะ14 ถึง 18 มิล
อื
ถ้าระยะตรงนั้นไม่ได้ก็มาปรับใหม่
ครับ
ที่ตัวนี้จนได้ระยะฟรีของคันเกียร์เพราะฉะนั้นไอ้ที่เศษ1/8หรือเศษ1/4รอบเนี่ยเป็นแค่หลักการเบื้องต้น
ครับ
หลักการเบื้องต้นเพราะมันมี factor ที่จะทำให้เกิดปัญหาที่ว่า ตึงมือแค่ไหนเพราะความรู้สึกในการตึงไม่เท่ากันเหมือนคุณตั้งวาล์วอะของคุณบอกว่าเดือดโอเคแล้วแต่อีกคนบอกไม่ได้หรือผมไปเช็คแล้วผมบอกมันหลวมไป
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่ของเราบอกว่ามันเดือดแล้วประมาณนี้ เพราะว่าความเดือดเนี่ยมันเป็นความรู้สึก
ครับ
นะ มันไม่เหมือนกับเอาเจ้าตัวคีมล็อกเอาเจ้าตัว
พอแล้ว
เวอร์เนียมาคีบปึ้งเข้าไป
เอาอะไรวัดแทนความหน่วง ก็
ก็ระยะไอ้เมื่อกี้นี่ไงพี่
เอา1 1/4 1/8ใช่ไหม
ระยะ
ก็คือคลายมาตึงมือแต่เท่าที่ผมดูแต่ละคนเนี่ยคำว่าตึงมือมันหยุดไม่เท่ากันอ่ะบางคนก็หยุดอยู่ถ้าเกิดคุณเปรียบเทียบนะสันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมบางคนก็สันเอียงไปอีกอะไรเงี้ย ใช่ไหมทีนี้พอไอความตึงไม่เท่ากันไอเศษ1/8ถึงเศษ1/4เนี่ยมันก็เลย ยังไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ เพราะไอเศษ1/8หรือเศษ1/4นี่คือตำแหน่งที่เราคลายกลับจากตำแหน่งที่มันตึงมือ
ใช่
เห็นไหม
ครับ
พอคลายออกมาตึงมือทีถ้าเกิดตึงมือห้องในเนี่ยเล่นจนแข็งเลย นะเศษ1/8มันก็อาจจะไม่พออะไรอย่างเงี้ย เพราะผมเลยบอกว่าเช็คสุดท้ายก็คือไปทดลองกดคันเกียร์ดู
คันเกียร์
ต้องมีระยะฟรีของคันเกียร์ 14-18 มิล
ครับ
ต้องบีบคลัตช์ได้ไหมพ่อ
นะครับ มันจะมีมือคลัตช์ที่ไหน
ตอนกด
มัน auto มัน
บีบล็อก
auto
ก็ไอตัวนี้มันทำงานแทนมือคลัตช์ไง
ตัวนี้แทน
แต่ตัวนี้มันจะต่างของ Yamaha นะเดี๋ยวผมจะชี้ดูของ Yamaha อีกทีตัวเมทไอตัวนั้นมันจะมีสกรูที่จิ้มมาจากฝั่งขวา
ครับ
เวลากดคลัตช์ของเขาเนี่ยมันจะยันออกเลยมันจะยันไอเจ้าตัวแผ่นกดคลัตช์ตรงนี้นะให้ยกออกมาเขาเรียกคลัตช์แบบดัน
ยาวๆใช่ไหม
คลัตช์แบบดันมันจะกระทุ้งมาจากฝั่งตรงข้าม
อ๋อ รถตก
ใช่ใช่ spark จะเป็นแบบนั้น spark เป็นแบบนั้น เนี่ยไอตัวเมตรตอง1เมตร100เนี่ยจะเป็นแบบนั้นหมด พอสกรูมันจะมีจุกอยู่หนึ่งตัวจุกยางปิดอยู่ใกล้กับคันเกียร์เราต้องแงะจุกยางตรงนั้นออกมาแล้วการปรับตั้งก็คือคลาย nut lock แล้วหมุนสกรูเข้าไปจนตึงแล้วคลายออกเศษ1/8รอบ ไอ้ตั้งคลัตช์ระยะเศษ1/8ถึงเศษ1/4เนี่ยใช้เป็นมาตรฐานแทบจะทุกยี่ห้อ GTO อะไรก็เหมือนกัน GTO ก็จะหันพอตึงมือแล้วก็คลายออกเศษ1/8รอบเนี่ย ครับเชิญ